สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวคือเก่าครับ เบิดคำสิเว้าบ่ครับพี่น้อง มื้อวานเพิ่งหว่านข้าวปั่นนาไปเรียบร้อยครับผม มาฮอดมื้อนี้ครับ เบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ท่วมครับผม ป๊าด น้ำท่วมครับ ไปเบิ่งความเสียหายกันต่อเด้อครับ บ่ฮู้ว่าสิท่วมหลายส่ำใดครับผม บ่มีฮอดบ่อนสิเป่งออกแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง มื้อวานบ่าวบาสเพิ่งหว่าน เพิ่งถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ข้างล่างก็สิเป็นงานต้นแต้ครับผม มื้อวานปั่นไว้บักอย่างงามๆ เลยพี่น้อง เมื่อคืน อู้ ฝนตกให้ก็ฟ้ารั่วครับ จะได้ก็บ่หยุดเลย เมื่อคืนนี่ตกเกือบ 2 ชั่วโมงครับผม เบิ่งครับ ท่วมเมิดเลยนาบ่าวบาสสาวน้อยครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ครับ หมดคำสิเว้าเลย ภาวนาให้น้ำเพิ่นแห้งเร็วๆ ครับพี่น้อง ย่านข้าวเพิ่นบ่เกิดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เวลาทำนาสิเสียจังซี่แหละครับพี่น้อง เวลาหว่านข้าวปั่นข้าวเรียบร้อยนี่ ตกกลางคืนมานี่ฝนตกหนักแบบ ตกแบบบ่ลืมหูลืมตาเลยช่วงนี้ ได้ยินฮอดเสียงกบฮ้องพี่น้อง เบิ่งครับ นี่มีแต่นากำลังเริ่มหว่านนะครับนี่ ถัดไปนี่ก็มีแต่น้ำ กบก็ฮ้องพอกบ ป๊าด น้ำหลายคักเลย พี้แหละครับ นาสาวน้อยครับ ยาวขึ้นไปจนฮอดถนนพุ้นละครับ ฝั่งหนึ่งเขาบ่ทันได้หว่าน เดี๋ยวสิไปเบิ่งนาอีกนาหนึ่งครับ นาติดบ้านสวนครับ ถ้าเบิ่งว่าน้ำเพิ่นสิหลายคือแบบนี้บ่ครับ ไปรอรับชมกันเด้อครับเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันครับ มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่นาที่มีบ้านสวนครับผม นานี่ก็บ่รอดคือกันครับ หว่านปั่นไว้บักอย่างงามๆ พี่น้อง อุ้ย มามื้อนี้ท่วมหมดอีกคือเก่าครับ สภาพน้ำเด้อครับ มาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันครับว่าเพิ่นสิแห้งได้เร็วบ่ครับ อุ้ย งานก็แฮงแต่ใหญ่ๆ งานติดถนนแฮงแต่น้ำหลายพี่น้อง ขนาดหัวเข่าเลยแหละครับ ไป ลงไปเบิ่งข้างล่างนำกันครับผม เอเล่ เอเล่ พี่น้องเอ้ย เอเล่เลยครับเลย น้ำหลายขนาดเลย อันนี้ก็เป็นงานติดสระครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายเป็นสระนะครับ ฝั่งขวาเป็นกันนาครับผม ที่หว่านข้าวปั่นเรียบร้อยครับ เบิ่งน้ำมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวบาทก็สิไปเปิดน้ำให้มันไหลเข้าหนองก่อนครับ โอ้ย บรรยากาศ 6 โมงกว่าครับผม ถ้าเกิดว่าน้ำมันบ่ลดหรือจั่งใดกะ บ่าวบาทกะกลับมาแต่เมืองกะสิได้มาเป่งน้ำออกให้หมดพี่น้อง เพื่อโอกาสข้าวเพิ่นสิได้เกิดดีๆ นะครับ เสียหายหลายเลยครับนี่ มาครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อนที่เป็นท่อน้ำเด้อครับนี่ พอดีครับ ท่อเพิ่นบ่ได้ตันครับผม บ่าวบาทก็เลยมาถือโอกาสเปิดให้เพิ่นไหลเข้าหนองครับพี่น้อง นี่น้ำ อู้ หลายคักหลายนี่ หลายเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ นี่ บ่ได้ท่วมแต่นาบ่าวบาทนาเดียวดอกครับพี่น้อง ท่วมทุกเจ้าแล้วครับ นี่ อันนี้บ่าวบาทเปิดไว้ครับ นี่เพิ่นกำลังไหลลงสระครับ เดี๋ยวปลาเพิ่นก็สิบืนมาเล่นแถวหน้าท่อนี่แหละครับ ปลาค่อใหญ่ถ้าเบิ่งทั่ว งานนี้ก็สิดีอย่างหนึ่ง มีท่อปล่อยเข้าสระได้ครับ ดีบ่ดีเดี๋ยวบ่าวบาทสิได้ไล่เป่งลงมา เป็นสายเป็นสายมาเลยแหละครับนี่ เพื่อบ่อยากให้น้ำเพิ่นขังหลายครับ เดี๋ยวข้าวมันสิเน่าเนาะ สระก็ยังรับน้ำได้หลายอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นนาติดกันกับนาสาวน้อยเด้อครับเด้อนี่ เพิ่นบ่ทันได้หว่านครับพี่น้อง อันนี้เป็นนาสาวน้อยครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยน้ำออกแล้วแหละครับ เพื่อข้าวเฮาสิบ่ได้เน่าครับผม อุ้ย งานนี้ก็มีท่ออยู่นะ เดี๋ยวบ่าวบาทสิได้หาท่ออยู่ยามค่ำ ปล่อยลงไปนำท่อเลยครับ คันแทนาก็ว่าสิมาจากจันทน์พุ้นล่ะครับพี่น้อง มาเที่ยวสองพุ้นล่ะครับ สิได้ไล่ตัดให้มันสะอาดไปเลยครับพี่น้อง สิได้เดินสะดวกสบายครับผม งานความหวัง อุ้ย น้ำลดไวๆ เด้อเทวดาเอ้ย มาเทื่อเดียวท่วมเมิดเลย ตก 2 ชั่วโมงกว่าพุ้น ตกแบบบ่ลืมหูลืมตาเลยพี่น้อง ฟ้ากับพ่อฟ้า พอบ่าวบาสไปจับปลาเมื่อคืน จับกบจับปลา ได้แต่ปลาเข็งใหญ่ๆ ครับ ภาพอาจสิกระตุกแน่ ขอโทษขออภัยครับผม มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บรรยากาศหลังจากที่หว่านข้าวปั่นนาเสร็จเรียบร้อยครับผม โผยเม อีหลี่ อีหลี่ อุตส่าห์ว่าสิรอดฝนก็บ่รอดพี่น้อง ปะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนครับผม พร้อมกับน้ำที่ท่วมข้าวนี่แหละครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม